คือตอนแรกนะคะ หนูก็พยายามที่จะหาบ้านอยากซื้อบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไปดูหลายที่เหมือนกันนะคะ แล้วเส้นที่วิ่งทำงานก็คือผ่านเส้นนี้ แล้วก็เอ๊ะ เห็นก็เลยลองเข้าไปดูสักหน่อยอะไรเงี้ยพอเข้ามาแล้วก็เห็นแล้วก็ถูกใจค่ะพี่เพราะว่าโครงสร้างของบ้านนะคะ คือเบื้องต้นนะคะที่หนูอยากซื้อบ้านอ่ะหนูก็จะมองจากภาพรวมว่าเขาวางแผนยังไง แผนของบ้านนะผังอะค่ะ แล้วพอขี่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะถนนกว้างแล้วก็ช่วงของบ้านน่ะมันห่างกันก็เลยลองไปโทรโทรหาเบอร์โทรที่ติดไว้อะค่ะก็แล้วก็เราก็เป็นชื่อคุณอ้วนแกบอกว่าเออแกขายบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยนัดแกมาดูบ้านอย่างเงี้ยพอเห็นบ้านเห็นโครงสร้างบ้านซึ่งตอนมาค่ะช่างเขากำลังสร้างพอดีอะค่ะแล้วก็โอเคเลยเพราะว่าใช้อิฐมอญสร้างโครงสร้างก็แน่นหนาหนูก็เลยลองสอบถามไปทางคุณอ้วนว่า เออบ้านเนี้ยราคาเท่าไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับเจ้าของ ในบ้านหลังนี้นะคะมุมโปรดก็คือโรงจอดรถเลยค่ะก็จะหาโต๊ะหรือหาอะไรมาทำกิจกรรมที่มันเป็น outdoor ค่ะเพราะว่าทางเนี้ยเป็นบ้านหนูอะหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วลมมันผ่านน่ะค่ะมันก็จะเป็นการทำกิจกรรมกับครอบครัวมานั่งกินข้าวกันหรือเอ่อดินเนอร์เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นมุมโปรดที่ชอบมาก ส่วนขั้นตอนการซื้อนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันเนี้ยค่ะบ้านหลังนี้เป็นของหนูนะคะก็คือไม่ยากเลยทางโครงการเขามีการช่วยเหลือทุกอย่างทั้งการจองการคุยกับธนาคารแล้วก็ขั้นตอนของการโอนที่จะเป็นของบ้านเราค่ะทางโครงการก็จะมีการช่วยเหลือทุกขั้นตอนคือถ้าเพื่อนๆเอ่อไม่รู้จักหรือไม่มีทิศทางว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทางโครงการเขามีแนะนำหมดเลยทุกคนสามารถที่จะมาซื้อได้แล้วก็มาสอบถามได้ คือบ้านหลังเนี้ยจะเป็นของเราไม่ยากเลยค่ะ